คุณน้องสาวเรียนจบมาแล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญไหม
อยากได้โน้ตบุ๊กค่ะแต่ว่าพี่มิวจะซื้อให้จริงเหรอ
ได้สิ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บัตรเครดิตผ่อน 0% 10 เดือน จ่ายแค่เดือนละไม่กี่พันเอง
โอ้ถ้าอย่างนี้ดิวอยากได้อะไรดิวก็แค่ไปสมัครบัตรเครดิตแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเอาก็ได้แล้วสิ
ใช่เลย แต่ว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็มีข้อควรระวังด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะเล่าทริคในการใช้บัตรเครดิตให้ฟัง
เย้ได้เลยค่ะ
Money Story
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับมิวสิกจากเพจ The Money Coach และรายการ Money Story รายการที่เราจะมาแชร์เรื่องราวการเงินง่ายๆ ที่เราทำได้ คุณทำได้ ใครๆก็ทำได้ หลังจากเรียนจบมาแล้ว เริ่มต้นเข้าสู่วัยทำงาน เพื่อนๆหลายๆคนก็คงมีอะไรหลากหลายอย่างที่อยากจะได้ ไลฟ์สไตล์หลากหลายรูปแบบที่อยากจะเป็น แต่จะทำยังไงดีนะให้เราทำได้อย่างที่ใจปรารถนา ซึ่งหนึ่งในเครื่องมือที่หลายๆคนนึกถึงนั่นก็คือบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ แต่ว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ เพราะเจ้าบัตรเครดิตเนี่ยถ้ารู้จักใช้ให้ดีก็จะมีแต่ได้กับได้ แต่ถ้าไม่ระมัดระวังหรือใช้จ่ายโดยไม่มีแบบแผน ก็อาจจะเกิดหายนะขึ้นได้ค่ะ อย่างแรกเลยที่ควรระวังนะคะ คือเราไม่ควรรูดซื้อของหากไม่มั่นใจว่าจะมีเงินจ่ายชำระคืนได้เต็มจำนวนหรือเปล่า เราควรที่จะมีเงินเพียงพอที่จะจ่ายชำระคืนแบบเต็มจำนวน อย่าจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่แพงมากๆเลย ทริคสำหรับการรูดซื้อของก็คือ เราควรที่จะโอนชำระเงินในส่วนที่เราจะจ่ายชำระคืนบัตรเครดิตเนี่ยไปไว้ในบัญชีนั้นทันที แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถชำระคืนแบบเต็มจำนวนได้ทุกครั้งเลยนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยบัตรเครดิตในปัจจุบันนะคะ สูงถึง 18-20% เลยทีเดียวค่ะ และการคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะคะ เขาจะคิดตั้งแต่วันแรกที่เรารูดซื้อของ จากนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจ่ายขั้นต่ำนะคะ เขาก็จะมีการคิดดอกเบี้ยจากยอดคงค้างอีกทีนึง แบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง2ครั้งเลยทีเดียว และเป็นดอกเบี้ยที่สูงมากๆเลยค่ะ แบบนี้แล้วเนี่ยก่อนที่จะใช้จ่ายอะไร ควรจะคิดให้ดีๆก่อนนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังนะคะในการใช้บัตรเครดิต ก็คือเราควรที่จะจ่ายชำระคืนให้ตรงเวลา เพราะว่านอกจากดอกเบี้ยในส่วนของยอดคงค้างแล้วเนี่ย ก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยการผิดนัดชำระ และหากมีการโทรติดตามทวงถามในแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมในการโทรตามเราแต่ละครั้งด้วยนะคะ แบบนี้มีแต่เสียกับเสียเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราใช้บัตรเครดิตก็ควรที่จะจ่ายให้ตรงเวลานะคะ เพราะนอกจากค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจะต้องจ่ายแล้ว การที่เราผิดนัดชำระก็จะทำให้เรามีชื่อขึ้นอยู่ในระบบข้อมูลเครดิตบูโร เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปถ้าเราจะทำธุรกรรมทางการเงินอะไร ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ล่อตาล่อใจเรามากๆเลยนั่นก็คือการผ่อน 0% 3 เดือน 6 เดือน หรือ 10 เดือนค่ะ 0% เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราสามารถผ่อนจ่ายได้ตรงเวลา เพราะว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยทยอยจ่ายทีละนิดไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ค่ะ แต่ในอีกมุมนึงก็คือถ้าเราไม่สามารถผ่อนจ่ายชำระคืนอย่างตรงเวลาหรือตามจำนวนที่เขากำหนดไว้แล้วก็ 0% ก็จะไม่มีอยู่จริงค่ะ เพราะเขาจะคิดดอกเบี้ยของเราตามอัตราบัตรเครดิตตามปกติเลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังนั่นก็คือบัตรเครดิตไม่ใช่บัตรกดเงินสดนะคะ มันคนละอย่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงไม่ควรกดเงินสดออกมาจากบัตรเครดิตค่ะ เพราะนอกจากดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่ต้องถูกคิดทุกครั้งแล้วเนี่ย ก็ยังมีส่วนของค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดที่เขาจะคิดจากตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะใช้บัตรให้ถูกประเภทนะคะ สิ่งสุดท้ายที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงเมื่อใช้บัตรเครดิตนั่นก็คือสิทธิประโยชน์ค่ะ ซึ่งแต่ละธนาคารนะคะก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป เช่นการสะสมไมล์เพื่อแลกตั๋วเครื่องบินสำหรับคนที่ชอบเดินทาง หรือว่าการสะสมแต้มนะคะ เพื่อไปเป็นส่วนลดร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดัง หรือร้านอาหารร้านโปรดของเรา หรือไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าพักโรงแรมต่างๆนะคะ เพื่อนๆจึงควรเลือกใช้บัตรเครดิตที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา เพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้อยากฝากทุกๆคนไว้นะคะว่าเราไม่ควรมีบัตรเครดิตหลายใบค่ะ เพราะการที่เรามีบัตรเครดิตหลายใบเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้เรารูดซื้อของได้มากขึ้นนะคะ ควรจะพิจารณาใช้จ่ายตามความจำเป็นค่ะ เพราะบัตรเครดิต 1 ใบอาจจะผ่อนแค่ไม่กี่พัน แต่หลายๆใบรวมกันอาจจะกลายเป็นหลายหมื่นบาทได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดให้ดีก่อนใช้จ่ายนะคะ เพราะบัตรเครดิตใช้ให้ดีมีแต่ได้กับได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ